ยิบย่อ
ยิบย่อย
ย
กลับมาอีกครั้งค่ะกับมหากาพย์รีวิวลิปอี
มหากาพย์รีวิวลิปอี พีสอ
พีสอง
งแทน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 
แทนแทนแท น No spon
โรสปอน
หลังจากที่ทุกคนเรียกร้องกันมามากๆนะคะ เราก็จะมาทำ อี พี อัปเดตลิปใหม่ของพวกเราสองคนนะคะ
เออ
ซึ่งก็ไม่ได้เยอะมาก
ก็ยังเยอะอยู่นะจะเจบิเปลี่ยนวิถีชีวิตเว้ยหลังจากที่บิโชว์ลิปไปใน อี พี แรกซึ่งคืออันนี้ปิ๊งซึ่งคืออันนี้ปิ๊งซึ่งคืออันนี้ไปดูบีก็รับรู้ว่าชีวิตนี้จริงๆบีไม่ต้องซื้อลิปอีกแล้วก็ได้แต่ว่าสุดท้ายก็ซื้อนะแต่ว่าน้อยลงเยอะเริ่มเปลี่ยนวิธีก่อนจะซื้อที่หรือเลือกลิปอะไรสักอันหนึ่งจะคิดเยอะพอรู้สึกว่าเวลาเราสะสมลิปมาเรื่อยๆอ่ะเราจะไม่เห็นตัวเองจนกระทั่งเราเห็นตัวเองอยู่ใน
เออ
อี พี ของตัวเองเจเข้าใจปะแต่ไม่รู้ว่ามึงมีกี่ปากก็เลยรู้สึกผิดเริ่มจากสิ่งที่เป็น basic ก่อนดีกว่าก็คือหมวดของลิปบำรุงปาก
ลิปมันของเราให้ดูโดยคร่าว
ถูกไหม
ปิ้งสามอันด้วยกัน เริ่มจากอันนี้เลย อันนี้เป็นอันที่ยิปโซบอกว่าดีมากๆ แล้วก็น้องหมีนะคะ น้องเด็กตัดของทีมเราซื้อให้เป็นของขวัญ ได้ลองใช้แค่ครั้งแรกเท่านั้นติดใจซื้อยกแพ็คนะคะ
อืม
มันคือ Bobbi Brown นั่นเองนะคะ เขาก็คือเป็นลิปมันธรรมดาเนี่ยแหละ
อืม
ถ้าเกิดใครเคยดูมาตลอดอะจะรู้ว่าเราเป็นคนทาอะไรก็ปากลอกใช่ปะอันนี้เป็นยี่ห้อที่ทาแล้วปากไม่ลอกเว้ย เจ๊เคยใช้ลิปกลอสของ Dior เจ๊ไม่ชอบ
เออ
เจ๊รู้สึกว่ามันเหนียว แต่อันเนี้ยคืออันนี้เดี๋ยวจะทาทับไปให้ดูนะคะ เจ๊จะชอบทาแบบเกินๆเหมือนกัน เขาจะมีสีอ่อนมากๆ ที่เราทาย้ำมาให้สีมันขึ้น คือชมพูละเลือกเพราะว่าสีนี้คือสีที่ชื่อว่า
ขึ้น
Bare Pink แต่ว่าสีที่เราชอบที่สุด
Bare Pink
ซึ่งตอนนี้มันหมดอยู่นะคะ มันชื่อว่า Bare Nude ทาออกมา
Bare Nude
มันก็จะมีความ อุ้ยดูปากชุ่มฉ่ำสุขภาพดีทุกคน คือที่ทาย้ำไปย้ำมาไม่ใช่แค่เรื่องสีอย่างเดียวนะคะ มัน feel good มากเลย
ไม่ Bobbi Brown มีหลายสีมี Bare Nude Bare Pink แต่ว่า Bare Pink อ่ะเอาจริงๆนะรอดแทบทุกคนคือ
เนี่ยก็ดูดีนะเนี่ยธรรมชาติ
ใช่แล้วก็จะมีอีกอันนึงเป็นที่ออกสีแดงๆหน่อยที่บิ๊บได้มา
ราสเบอร์รี่
Bare Raspberry อันนั้นก็ได้แต่ว่ามันก็จะมีสีอะนิดนึงแต่ถ้าเกิดสีนั้นมันเป็นโทนที่มันไม่เข้ากับสีผิวอะซื้อมาจะไม่ค่อยคุ้มใครแรกเริ่มนะไป Bare Pink หรือ Bare Nude ชัวร์สุด
อันนี้คืออันที่เธอ เป็นไร ฉันได้มาวันเกิด น้องเป็นคนที่สวยดูแพงขนาดนี้นะคะ แน่นอนน้องเป็นของ Tom Ford นั่นเองนะคะ มึงจะอะไรเหี่ยไปอีกนานไหมยิปโซซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด
แล้วเมื่อไหร่
น้องสวยมากแต่เราขอโทษนะ เราทำน้องหักไปนิดนึงนะ เปิดออกมานะคะ
หักก็เหรอ
ใช่ น้องอะเขามี
ไม่ก็
คืออยากจะซูมให้ดูใกล้ๆ มันจะมีเมล็ดเม็ดแห่งความทองคำเปลวอยู่ในนี้นะคะ
มึงอย่าโชว์เลยน่าเกลียดมากอ่ะขอโทษนะขอเอารูปที่ไปใช้ในการโฆษณาขึ้นแทนนะคะนั่นคือสิ่งที่ฉันซื้อให้เขาไม่ใช่อันนี้นะคะ
เฮ้ย ตอนแรกโซให้มาแล้วหมุนโชว์ให้ดูในวันเกิด เราตกอยู่ในภวังค์เหมือนอยู่ดีๆก็มีสปอตไลท์ส่องลงมาพร้อมกับเสียงแห่งความแบบ จริง
ไม่ใช่แบรนด์เดียวหรอก อีกิมมิกเนี้ยก็ถูกเอามาใช้กับหลายอันมากแล้วที่บอกว่าลิปที่เปลี่ยนสีไปตามอุณหภูมิปากแล้วจะกลายเป็นสีชมพูและเลือดที่เหมาะสมกับสภาพผิวนั้นที่สุด
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีทองค่ะทุกคนมันมีทองคำ
ซึ่งทาแล้วมันก็หายไปอะ
ไม่มีอะไรก็แค่นั้น
ไม่เกี่ยวอะไร แต่เขาเป็นคนสวยจริงๆ เหมาะกับการพกพา
อืม
อีกอันนึงที่เป็นลิปมันของเรา ตัวนี้ยังคงเป็นของ Bobbi Brown ชอบมาก เมื่อก่อนเจ๊ติดลิปพวก Voluminizer ที่มันจะทาแล้วเหมือนปากฉีดฟิลเลอร์ของ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
La Mer แท่งละ สามพัน กว่าบาทอะทีนี้มาเจอตัวนี้กลายเป็นว่าชอบมากกว่า ราคาก็ถูกลงด้วย เอฟเฟกต์คล้ายกันมากๆ ก็คือให้ความ gloss ที่สุด ยิ่งแบบทาลงไปมันก็จะทาทับลิปสีอะไรก็คือจะยิ่งดูบวมออกมานะคะ กลิ่นอะน่ารักมากๆ มีความหอมหวานชอบมาก
อ๋อ
เอาไว้ match กับพวกลิปตัวอื่นๆ
โอ้ยเลิศสวยมาก โอ้โหแม่ง Instagram worthy
Bobbi Brown จ้างได้นะคะ
คือจริงๆ นี่เป็นสาวก Bobbi Brown จริงๆนะ สมัยก่อนกวาดซื้อหลายอย่างมาก
Bobbi Brown ถ้าเกิดว่าจะไม่จ้างเราอย่างน้อยเป็น gift voucher ก็เอานะคะ เพราะใช้จริงส่งมานะคะ ติดต่อที่นี่เลยนะคะขอบคุณค่ะต่อ
นั่นลิปมันของบีนะ ช่วงนี้จะกลับไปโหมดแบบใสๆเลย คืออยากจะกลับไปรู้สึกเหมือนเป็นเด็กอีกครั้งอะตอนเด็กๆเวลาที่เราใช้ลิปมันอะเราใช้ยังไงเราก็ใช้แบบนี้คือเหมือนแท่งแบบพกไปโรงเรียน
อืม อ่า
แต่ประเด็นคือตัวเนี้ยเป็นลิปมันที่ดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดามันเป็นลิปมันออร์แกนิกนะคะทุกคนได้มาเป็นของขวัญอีกทีนึงไม่ได้ซื้อแล้วก็รู้สึกทึ่งตกใจ เพราะว่าใช้ไปแล้วกลิ่นดีมากเชื่อป่าว่าใช้มาตลอดนี่ไม่รู้จักชื่อเลยนะ
หรอ
ชื่อ Altia เขาขายอยู่ใน All About You อะพวกแบบร้านที่เขาขายของออร์แกนิกเยอะๆมันเป็น
อ๋อร้านรวมของ
organic lavender lip balm บีอะชอบใช้มากเพราะบีชอบกลิ่นลาเวนเดอร์ความชุ่มชื้นอย่าไปคาดหวังอะไรมากมาย แต่ว่าก็พอได้ทาได้ทั้งวัน พอทาทีก็จะเป็นลิปมันจริง ๆ เลย ไม่ได้มีความเงา ไม่ได้มี shine อะไรใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะอันนี้ แต่จะบอกเลยว่ากลิ่นลาเวนเดอร์แบบ นอนได้เลยอะเหมือนได้เข้าไป aromatherapy อะดมนิดนึงก็ได้
เฮ้ยดีอ่ะดีจริงๆมันไม่ใช่ลาเวนเดอร์แบบที่เจ๊คิดอันนี้กลิ่นนวลน่ารักและดูแพงมากเลย
มันเป็นลาเวน เออ ถ้าเกิดใครอยากได้ลิปมันที่ใช้ได้ everyday นะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปไม่ได้ hardcore ไม่ได้สามารถแก้ปัญหาคาวปากแตกระแหง แต่ว่าถามว่าใช้เรื่อยๆ แล้วก็ใครที่ไม่ได้อยากได้ลุคแต่งหน้าเลย อันนี้เป็นลิปมันที่ feel good มากจริงๆ ตัวต่อมาของยิปโซนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นกึ่งลิปบาล์มดีไหม ขออนุญาตถือว่าอยู่ในหมวดนั้นก็คือ ซี ดี นะคะ
อ่า
Christian Dior นะคะพูดถึงไปแล้วใน อี พี What's in my bag เป็นลิปที่ดูเผินๆแล้วเหมือนมีสี เนื้อเขาแบบบางมากแล้วออกเป็นสีบรอนซ์คือออกน้ำตาลทอง ทาเข้าไปมันจะเป็นฟิล์มน้ำตาลทอง มันจะเพิ่มชีวิตให้ปากคุณ แต่ไม่มากเกินไป แล้วมันเคลือบเงานิดนึง หน้าบีสว่างขึ้นเลยเห็นปะ
เฮ้ยสวยเลยอ่ะเป็นเหมือนปากสุขภาพดีแต่เกิดอ่ะ
ใช่บีชอบอย่างหนึ่งคือมันไม่ติดชมพู
อ๋อ
คือหลังๆที่บีไม่ได้ต้องการความสุขภาพดีแบบเด็กน้อยอะคืออย่างนี้คือลุคเด็กน้อย
เอออันเนี้ยชมพู
แต่ว่าหลังๆบีเริ่มเบื่อบีเริ่มอยากได้ลุคสุขภาพดีแบบเป็นผู้ใหญ่อะบีเลยชอบโทนดูเหมือนจะซีดแต่ไม่ซีดดูเหมือนจะสุขภาพดีแต่ไม่ติดแดงไม่ติดชมพู
อืม
perfect มากอันนี้บอกเลยบำรุงไปด้วยนิดหน่อย แล้วก็เคลือบเงาได้ดีมากๆ รู้สึกดีไม่หนักเดี๋ยวทาทั้งปากให้ดูดีมากพี่ว่าเจโดน
มันออกส้มทองเจ๊โดนแล้ว
นี่คือข้างนี้ไม่ทาความรวยต่างกันดู
จริงจริง
ดู
โอ้ bonjour madame
โมชูสีนี้นะคะ เป็น Rouge Dior เลขที่ออก
ที่ออกคือเจ็ดสองหก
เจ็ดสองหก Bronze Satin Balm คน
ฉันโดน อันนี้ฉันโดนละ
มันได้ everyday จริงๆ อันนี้คือชอบมากชอบซะจนขอประกาศกร้าวเอาไว้นะคะ จริงๆบีใช้ Dior มาเยอะมาก ตัวต่อมาคือตัวที่ปกติแล้วบีจะใช้คู่กับตัว Dior นี้ใน everyday ทุกวันถ้าเกิดอยากทาปากแค่นิดเดียวเท่านั้นก็คือตัวนี้ยืนพื้น ทาให้มันเงาขึ้นมาเสร็จปุ๊บฉันตัดขอบด้วยสิ่งที่ฉันเคยโชว์มาแล้วใน What's in my bag นะคะ Lip Liner ของ Gucci คือมันเป็น lip liner สี nude nude บีอะจะไม่เหมือนนูดเจขนาดนั้นนูดเจจะเป็นสายฟอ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 เจเข้าใจปะเนี่ยเดี๋ยวไปลองทาให้ดู ฉันก็จะได้ความ burn ขึ้นมานิดหน่อย ดูความแตกต่างนะเนี่ย
เจว่าโซชอบโทนไปทาง French เว้ย
อืม
น้อยแต่มากน้อยแต่แตกต่าง
น้อยตามมากจริงๆดูดิ
อุ้ยสวยเลย น้องกุชชี่สีชื่ออะไรคะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งพอมี lip liner แล้วก็คือแบบศูนย์หนึ่งค่ะ
หนึ่ง
คือแบบมันแบบปากไม่เหมือนเดิมอะค่ะ
<laughs> นิสัยไม่เปลี่ยนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไปกันต่อนะคะ อี พี ที่แล้วจะสังเกตว่าโทนของเราจะเป็นนูดที่เป็นหม่นและนัวหมดเลยนะคะ อี พี นี้ต่างไปอย่างมากเราเป็นสีที่สดใสเต็มไปหมด ซึ่งไม่ใช่สปอนนะคะ หมดไปเท่าไหร่แล้วกับคุณคนนี้ก็คือ ที ซี อี นั่นเองนะคะ เราซื้อเขาทุกโทนยกเว้นแดงนะคะ
อ่า
เริ่มที่สีแรกก่อนเลย เป็นสีที่แต่งหน้าลง ไอ จี แต่งหน้าลง YouTube แล้วคนก็ทักมันคือสีนี้นะคะ มันเป็นม่วงชมพูเบอร์รี่ ชื่อว่าพริมูล่าอ่านถูกไหมไม่รู้ ทุกครั้งที่เราทาสีนี้เราจะแก้มอ่อนมากๆ เพราะว่าน้องเขาค่อนข้างจัดจ้านอยู่แล้วเนื้อเขาจะเป็นครีมบลัชและเตือนก่อนค่อนข้างแห้ง
อ๋อ คือถ้าเกิดเอามาแตะแก้มมันต้องรีบ หรือไม่ก็น่าจะต้องชุ่มชื้นมากๆอืม
ใช่ อันนี้ก็คือแตะได้ทั้งแก้มทั้งปาก แต่อันนี้เราจะทาแค่ปากอย่างเดียว
อืม
น้องเขาจะเข้มเห็นไหมเข้มเลย อันนี้คือชมพูบานเย็นแหละสดใสขึ้นมาทันที
อ๋อสดใสมาก
เนี่ยแปะแค่นี้คือน่าจะดูเด็กแล้ว ดู bright ขึ้นทันทีนะคะ
คือเป็นเกาหลีแล้วอะทำไมพวกเราสลับกันวะ
เราเป็นเบื่อการแต่งหน้าเดิมๆของเรา เราก็คือจะทาให้มันเต็มรูปปากไปเลย ด้วยความที่เขาเป็นสีค่อนข้างเข้มก็จะต้องระมัดระวังหน่อย เพราะอย่างนั้นปากเราจะไปกันใหญ่นะ
Pigment เขาดีนะ
ซึ่งทุกครั้งนะคะที่เราทาสีนี้บางทีเราจะชอบไปซับออกหนึ่งที ให้เป็นอย่างนี้ จากนั้นหยิบน้องคนนี้ขึ้นมาแล้วทาทับลงไปจำนวนมาก
อ่ะดีแล้ว
อันนี้เกินได้เลย เพราะน้องเขาใสอยู่แล้ว เยลลี่ว่ะฉันคือเยลลี
เออเออ่เออดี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 เจเจพวกเราสลับกันจริงๆเว้ย
เยลลี่ จริง ไม่แต่ก็ไม่ได้แต่งอย่างนี้บ่อย
เออ
คือนานๆทีเอาไว้แบบโอ๊ยวันนี้อยากสดใสจังเลย
เออ
วันนี้อยากดูเด็กลงตัวนี้ก็เป็นสีที่คนถามมาเยอะนะคะ
เออเออ เออเออ อ่ะเรากลับมาปูพื้นใหม่ก่อนนะคะ
เออ ฉันก็ต้องปู
อืมปูพื้นก่อน
ปากแห้ง
พอปูพื้นเสร็จแล้ว คราวนี้จะมาลองอีกสีหนึ่งคือสีโทนน้ำตาล Tom Ford ช่วงนี้คุณมาแรงนะตอนนั้นมีไปทำงานกับ
เสียงนุ่ม
Tom Ford มาแล้วได้ลองตัวนี้ไปแล้วก็โอ้ สีที่ชื่อว่า Suede Rose
โอ้
แต่ทาออกมาแล้วมันไม่ใช่ rose ขนาดนั้นทุกคนมันเป็น rose สไตล์น้ำตาลอะ
เฮ้ยสีเข้มมากเลยนะเนี่ย
มันจะได้ความน้ำตาลเป็นผู้ใหญ่แล้วดูแพง ชมพูน้ำตาลเห็นปะ
เออ
เราทาเกินเสมอนะคะ จะดูแบบ sophisticate อะ
โซฟิสมาก
ใช่แล้วเนื้อเขาดี ไม่แห้งไม่แวววาว velvet matte matte เลยจะไม่ไหวนะ matte เลยแห้ง แต่ว่านี่แบบมีความแบบชุ่มชื้นนิดนิดเดียวจริงๆอะดูดิ
เธอเป็นคนรวยคนหนึ่ง
คือหิ้วกระเป๋ายี่ห้ออะไรก็ได้แล้วตอนเนี้ยดูดิ
จริง สวยอ่ะ
นี่เห็นไหม
แต่น้ำตาลเนี่ยจะทาไม่รอดหรือปะจะทาแล้วจะแบบแกสบี้มากๆ
แกสบี้คืออะไรอะ
แก่
เดี๋ยวทาทั้งปากให้ดู
เป็นสีที่ complex เนาะ ไม่ใช่ช็อกโกแลต แล้วก็มีชมพูอยู่ในนั้น แล้วก็มีแดงอยู่นิดนึง
ไม่รู้จะพูดยังไงอะดูดิ
เออ สวยดี
จะเรียกมันว่าอะไรดีอะ
เจ๊ว่าสีเนี้ย ถ้าเกิดทาแล้วหน้าข้างบนต้องเบานิดนึง เพราะถ้าเยอะอาจจะดูสูงไปได้นะคะ
ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน ถ้าเกิดแต่งจัดไปเลยก็ไปงานได้เลยนะ จริงๆอะลิปที่บีซื้อมา มันจะ work ด้วยกันได้หมด ตัวเนี้ยก็สามารถตัดขอบด้วยอันนี้ได้ มันจะทำให้มัน soft ลง ช่วย keep รูปปากให้มันเข้าที่เข้าทางขึ้น ถ้าเกิดฝนเยอะๆอะก็จะเหมือนการไล่สี
Ombre ก็มา
ก็จะ soft ลงมา
เอ้ยนัวนัวใช่เฮ้ยเจ๊ชอบอันนี้
soft ลงมานิดนึงได้ทั้งสองแบบ
ผสมนูดแล้วดีเหมาะกับ fall winter นี้มาก ๆ ค่ะ ต่อไปในเมื่อเธอมีน้องโรส ฉันก็มีโรสของฉันเหมือนกัน ของเธอชื่ออะไรนะ
Suede Rose อันนี้ดูรวยมาก
โรส
<laughs> Cabbage Rose คือกะหล่ำปี
น้องชื่อ Cabbage Rose จริงๆมอมแมมมาก Cabbage Rose คือกะหล่ำสีชมพู เลอะเทอะ
ฉันดูไม่ออกเลยว่ามันเรียกว่า Cabbage Rose ได้ยังไง ไม่เข้าใจเลย
ในกล้องอาจจะดูติดแดงนิดนึง แต่ว่าในของจริงจะเป็นชมพูที่เหมือนเกือบจะ brick แล้วก็มีเหมือนกลีบกุหลาบแต่ตุ่นหน่อยนะคะ pigment ก็จะแน่นๆเหมือนเดิม เราก็ทาเหมือนอันนี้ขึ้นชมพูนิดนึงแล้วนะคะ จะเห็นว่าเขาจะไม่ได้โดดเด้งมากเท่ากับน้องพริมูล่าเนาะทาด้วยความสีมันไม่ค่อยเข้มมากก็ทาแบบไม่ได้ตั้งใจได้เลย แต่ว่าเจ๊จะไม่ใช้สีนี้เดี่ยวๆอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเจ๊รู้สึกว่า ที ซี อี เดี่ยวอะมันสดไปสำหรับเจ๊ เจ๊ก็เลยจะเอาตัว ที ซี อี ของเขาเหมือนกัน ชื่อว่า Nude Scene ที่เคยใช้แล้ว อันนี้เป็นตัวเก่า แต่ว่าจะเอามา
อ่ะ
blend ให้ดูนะคะ ทาทับไปเพื่อกดให้เขาเป็น rose ที่สดใสน้อยลงอีกที แต่ยังเป็นโทนชมพูที่ตุ่นและหวานอยู่ แต่ไม่ซีดเกินไป พอทาแล้วจะเห็นเลยว่าอันเนี้ยซีดมาก อันเนี้ยสดมาก
ด
กรอีบเอาไว้ก่อน แล้วเราก็จะเอาน้องกระหล่ำอีกสักนิดมาปัดไปปัดมานะคะ
นะ สวยสวยสวย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเป็นประมาณนี้นะคะ
เออโอเคโอเค
ก็จะเป็นชมพูที่หวานหน่อย แต่ไม่ได้สดใสมาก แล้วก็ปนนูดนิดนึง
โอเค อีกอันนึงเป็นสีแดงล่าสุดที่ซื้อมาทั้งที่สัญญากับตัวเองแล้วว่าจะไม่ซื้อลิปสีแดงแล้วเพราะว่ามีทุกแบบแล้ว
อือหือ
แต่เราก็ดันไปเจอแบบที่ไม่เคยมีอ่ะ ก็เลยต้องซื้อ เพราะว่า
แดงไหนที่เธอไม่เคยมี
แดงแบบนี้งงไหม
งง
ตัวนี้เป็นของ Clarins นะคะ ล่าสุดเดินเจอแล้วตาเป็นแบบ คือคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่อะเรื่องจริงจังด้วยนะ ก็สุดท้ายก็คือต้องคุยไปด้วยแล้วก็ เนื้อตัวนี้มันเป็น Lip Comfort Oil Shimmer นะคะ สีเนี้ยมันจะเป็นสีออก shimmer แดงที่ดูเป็นเหมือนทับทิมอะเป็น metallic ไปด้วยในเวลาเดียวกัน ซึ่งเนื้ออะคือออกมาแล้วเนื้อมันเหลือบจริงๆอะ
ก็ยังเป็นเหลือบ metallic อยู่
ใช่ มันไม่ได้เข้มข้นแค่ตอนอยู่ในขวดอะสิ่งที่บีเอามาทำคือไม่ได้ทาเต็มปาก แต่ว่าสมมติปากเรียบอย่างนี้ใช่ปะบีจะเอามาแตะแค่นิดๆ ให้มันมีทั้งเงา metallic shine นะแล้วก็สีแดงแค่นิดเดียว เดี๋ยวให้ดูนะ
อุ้ยเธอลงเบามากเลยอะ
นิดเดียว
ขอดูของจริงหน่อยโอ้ยเห็นในกล้องไม่ค่อยเห็นของจริงเด้งมาก
ในในกล้องไม่เห็นแบบ เด้งมากแล้วมันมี shine ที่แบบอธิบายไม่ถูก อีกส่วนหนึ่งบีจะทาแค่ตรงนี้
เฮ้ยแปลกอ่ะเทคนิคอะไรนี่
เพื่อให้ที่เหลือของบีบเป็นสีปากอยู่
อ๋อเฮ้ยถ้าอย่างนี้สวยว่ะ
แค่นี้พอ
เออเออดูน
นิดนิด้
อยๆแต่มีอะไรมาก
นิดนิดอีกแล้ว ซึ่งมันแปลกมากปกติแล้วเวลาที่คนทำลิปสีแดงออกมาต่อให้มันเป็น
ๆอ่ะฮะ
gloss หรืออะไร มันจะไม่ใช่แบบเนี้ย มันเป็นสีแดงก่ำๆแล้วความเงาของเขาว่าเป็นเงาสีเงินอีกทีหนึ่ง
ใช่ ที่เราเห็นเหมือนเป็นแดงบางๆแล้วตรงสีเงินนะเป็นเหมือนเอา highlight pigment แน่นฟาดลงไปอีกทีอะ
แต่พอมองในกล้องก็จะดูเอ้ยธรรมชาติ มันได้ทั้งสองแบบ แต่เดี๋ยวจะลองทาแบบแน่นๆให้ดู
เขาไม่ทึบเนาะเขาไม่ใช่คนทึบ
ไม่ถือแล้วเขาบำรุงด้วย แดงเงาอ่ะ
ก็สวยก็สวยแบบโซสวยแบบโซปากแดงขอดูของจริงนี่ชอบอันแรก
สวย อันแรกใช่ปะอันแรกกำลังดี
ใช่เพราะว่า อันนี้ไม่ได้เยอะไปนะแต่ว่าอันแรกมันเหมือนมันไล่มีมิติตรงนี้เงาตรงนี้เงาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนปัดไฮ่ไลท์แบบเป็นจุดอันสุดท้ายของเราให้ทายว่าเป็นโทนอะไร
ใช นู้น
เป็นโทนส้มนะคะยังวนเวียนอยู่กับน้อง ทรี ซี อี นะคะชื่อว่า Diotima กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแปลว่าอะไร
นอก นอก นอกจากกูจะไม่เข้าใจสีมึงแล้ว กูยังไม่เข้าใจชื่อสีมึงด้วย
Diotima น้องเป็นสีพีชพีชเนาะแน่นอน Beach Girl ดูเป็นเราที่สุดส้มคนนี้จะถือว่าเป็นส้มที่สดใสที่สุดเท่าที่เคยมีมาลองให้ดูปาดเข้าไปอันนี้คือสีที่เราชอบเอาไปทะเลมากๆนะคะ
ดูเป็น เธอ อืม เออรอดทุกสถานการณ์
รอดแน่ๆค่ะ
ยังต้องเอาอะไรทับอีกไหมเนี่ย
มี
ซับซ้อน
มันเป็นว่างไง
คือใช้อันเดียวไม่พอ
ค่ะอันเนี้ยแล้วเอามาทาแก้มคู่กัน
น่ารัก
คือน่ารักเลยอ่ะส้มเนี่ยอันเนี้ยเดี่ยวๆก็คือน่ารักแล้วนะคะแต่ว่าบางวันนะเนาะความติดนูดของเราอ่ะมันก็มีตามกมลสันดานนะคะเราจะทับขึ้นไปด้วยน้องนา Surrender ที่ยิปโซป้ายาเราแล้วเรากดลงตะกร้าแล้ว confirm อย่างฉับพลันนะคะเป็นนูดที่สวยมากจริงๆไปดูยิปโซทาได้ใน อี พี ก่อนนะคะตัวนี้เราจะเอามาทับเพื่อให้เขามีความตุ่นขึ้นนิดนึงนี้เห็นไหมอ่ะกดความสดใสของน้อง
น่ารัก
เลนเข้าไปก็จะสดใสน้อยลงกว่าเมื่อกี้นะคะแต่ว่าสีเนี้ยเป็นคู่สีที่เราน่าจะทาบ่อยที่สุดเลยเป็น
เออ
everyday ของเราส้มนูจ้า
อืมอืม น่ารัก มาสู่อันสุดท้ายของยิปโซ ด้วยความที่inspire มาจากความชอบอะไรที่น้อยๆ ในช่วงนี้ ตัวที่เราอยากนำเสนอนะคะ ในความฟาดความเงาให้กับความน้อยของเราให้ดูรวยขึ้นมาต่อให้เราไม่ทาสีอะไรเลยบนปาก คือตัวนี้ค่ะ ตัวที่ยิปซีบอกว่าเหนียวเหลือเกินซึ่งเหนียวจริง
อ๋อดีออ
ใช่ เป็น Lip Maximizer Hyaluronic Lip Plumper
Lip Plumper ที่แปลว่า
อะไร
นั่นแหละ
ทำให้มัน
พลัมอะ
plump อะเออส่วนไหนเขาจะมีตัวที่ออกชมพูแต่เราซื้อเป็นโทนนูดทอง ทุกอย่างในชีวิตฉันต้องเคลือบทองเหลือบทองรวย ใช่ค่ะ บางครั้งบีเอามาทาเดี่ยวเลยแต่บอกตรงๆว่าทาเดี่ยวอะก็ยังไม่สะใจเท่าลงสีนูดก่อนเราทาแล้วมันแบบจะกลายเป็นเหมือนเอเลี่ยนอะคือซีด
อ่าฮะ เอเลี่ยนเลยเหรอ
อุ้ยฉันนี่ชอบมาก
ต่างดาวเลยเหรอ
ช่วงนี้คือชอบอะไรที่เป็นซีดแต่มีอะไร เดี๋ยวจะทาให้ดูแบบที่ไม่ลงนูดก่อนนะเขาจะเงาแบบ
ยังไม่ลงโน้ตก่อน
extreme shine มากเพราะว่ากากเพชรเขาค่อนข้างแน่นเธอดูสิ
กับเพจเขาแน่น ฉันอยากได้
เขาสวยอย่างเดียวไม่พอคือเขาเย็นด้วย มันทำให้เรารู้สึกว่าสีอ่อนอะคือสวยแพงได้ แต่สิ่งที่เราทำบางทีก็คือนำกุชชี่นูดของพวกเรานะคะฝนทั้งปาก
ทาเป็นลิปไปเลย
บางครั้งวิฝนทั้งปากอย่างเดียวแล้ววิออกไปเจอเจเลยนะเวลาที่พี่ใส่ชุดดำหรืออะไรก็ตามบิจะเอาตัวเนี้ยฝนอย่างเดียว เราจะได้เป็นลุคแบบนูดแบบไม่สนใจใครทั้งนั้นอะไม่ติดส้มไม่ติดอะไรเลยออกเทาๆนิดนึงด้วยชอบมากจากใจเนี่ยนะคะ
อืมอืม
นี่คือเดี่ยวซึ่งสวยแล้วบิชอบ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากเพิ่มความ shine เข้าไป ก็จะเอาตัวนี้ฟาดคือคนคิดว่าจะต้องแต่งตาเยอะอะไรเยอะเท่านั้นถึงจะทาปากนูดได้ไม่จริงนะคะหน้าละมุนแต่งน้อยยังไง ถ้าใจเราได้ก็ทาได้นะคะ อย่าไปสนใจถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยดูป่วยหรือเปล่า ถ้าเราชอบก็คือเราชอบนะคะเนี่ย
ชอบจังเลยค่ะ
ดูสิเธอมันเหมือนแบบ
มันไม่เห็นเอเลี่ยนตรงไหนเลยโซ โอ เอ็ม จี อี พี นี้ฉันโดนไปแล้วสามแท่งนะคะ
ทำไมอะเจแม่งโดนตลอดวะไม่เข้าใจไม่ได้ตั้งใจจะขายเจโดยเฉพาะ
เจชอบโทนนูดอ่ะเย้โอเคค่ะ
เออ
จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี รีวิวลิปวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
เราอย่าลืมกดกระดิ่งนะทุกคนจะได้มาเจอกันโดยที่ติ๊งต่องแบบเตือนทันทีนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้ากับยิบย่อยนะ ขอบคุณที่ดูกันมาค่ะ บายไม่ลืมบอกให้ทุกคนเม้นด้วยนะ คือ อี พี นี้ขอตั้งโจทย์ให้นะคะทุกคน เพราะว่าใจหนึ่งมีรู้สึกเป็นห่วงว่าหลายๆครั้งที่เราอะมารีวิวอะไรให้อะทุกคนไปซื้อตามเราจะเสียตังค์เยอะแล้วมันเปลืองตังค์ถ้าเกิดใครอะมีเหมือน dupe อะเฮ้ยพี่ยิปยิปคะคือตัวที่พี่ยิปอะทาสวยมากเลยแต่หนูมีคล้ายๆกันในราคาที่ย่อมเยาวกว่าพอลองได้โปรดเม้นลงมาด้านล่างเพราะว่าเชื่อว่าเกิดประโยชน์ต่อทุกคนแน่นอนค่ะ
อืม
แล้วก็ใครอยากซื้อตามใครชอบตามไม่มีปัญหาถ้าเกิดรู้สึกว่ามีกำลัง แต่ถ้าเกิดใครที่มี option อื่นที่ทำให้ประหยัดได้มากขึ้น ก็อย่าลืมฝากเอาไว้ให้พวกเราดูด้วยนะคะ เราก็จะประหยัดมากขึ้นด้วยค่ะ จริงๆแล้วใช่ ค่ะเย้
เย้